ใครที่วางแผนบั้นปลายชีวิตนะคะ การวางแผนชีวิตก่อนเกษียณต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ใครที่อยากจะเตรียมชีวิตก่อนเกษียณค่ะ และมีแผนจะประกอบอาชีพเกษตรกรรม เข้าสู่วิถีเกษตรยุคใหม่นะคะ แต่ยังกังวลอยู่ว่าเรื่องที่ทำกิน เรื่องที่ดินและเงินทุนสำรองนะคะ ข่าวดีค่ะ ตอนนี้ธกส.มีสินเชื่อเกษตรวิวัฒน์เพื่อเสริมโอกาสให้ข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจ สามารถมีรายได้อย่างมั่นคงในวัยเกษียณค่ะ สินเชื่อเกษตรวิวัฒน์จากธกสนะคะ คือสินเชื่อที่เข้ามาสนับสนุนโอกาสให้แก่ข้าราชการ และพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ อายุตั้งแต่ 50 ถึง 59 ปีค่ะ ได้ยื่นกู้นำไปเป็นค่าลงทุนซื้อที่ดิน เพื่อประกอบอาชีพเกษตรกรรม ในเนื้อที่ไม่เกิน 20 ไร่นะคะ เพื่อส่งเสริมให้ข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจที่มีรายได้ประจำเป็นรายเดือน สามารถวางแผนการสร้างรายได้คู่ขนานจากการประกอบอาชีพเกษตรกรรมค่ะ หรืออาชีพที่เกี่ยวกับการเกษตร ทั้งก่อนและหลังเกษียณอายุนะคะ และยังเป็นการรองรับการก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุของไทยด้วยค่ะ
โดยวงเงินสูงสุดนะครับให้ไม่เกิน 8 ล้านบาทครับ ดอกเบี้ยพิเศษ 5 ปีแรกนะฮะ MRR -2% ต่อปี ปีที่ 6 เป็นต้นไปนะครับ ดอกเบี้ยเท่ากับ MRR ระยะเวลาผ่อนนานสูงสุดถึง 20 ปีเลยครับสำหรับผู้ที่สนใจสามารถแจ้งความประสงค์นะฮะ ขอสินเชื่อได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 มีนาคม ปีพ.ศ. 2572 ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ที่ call center 02 555 0555 ย้ำอีกครั้งนะครับ 02 555 0555 ครับ